สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล ช่องที่ FC ติดตามเกี่ยวกับเหรียญแปลก คลิปนี้ก็เช่นกัน 4 เหรียญในคลิปนี้ มีช่องประกาศรับซื้อ ไม่ใช่ช่องสมาคมชาแนลนะครับ เป็นช่องช่องหนึ่ง เพื่อนๆก็อาจจะรู้อาจจะได้ติดตามกันบ้าง ที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญแบบนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลก เราจะพาเพื่อนๆ FC ไปรับชมจุดที่เขาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกก็จะให้ดูก่อนว่าเป็นเหรียญแบบไหนอย่างไรชนิด 25 สตางค์นะครับ ปีพ.ศ. 2551 นะครับ ปีพ.ศ. 2551 จุดที่เขาประกาศรับซื้อนะครับ อยู่ด้านหน้า เป็นบล็อกแตกนะครับ รอยบล็อกแตกจากศีรษะจากเส้นผมนะครับจากเส้นผมลงมาถึงขาแว่นนะครับ จากเส้นผมลงมาถึงขาแว่นนะครับ บนใบหูจะมีเส้นนะครับ จากเส้นผมด้านบนลงมาถึงขาแว่น แล้วก็จากขาแว่น จากใบหูนะครับ ลงมาตรงคอเสื้อ จากใบหูลงมาตรงคอเสื้อนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ แล้วจากคอเสื้อลงมาขอบเสื้อด้านล่าง จะเป็นเส้นแตกนะครับ นี่คือจุดที่เขารับซื้อนะครับ ไม่ใช่มีเหรียญเดียว มีหลายเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกัน ปีพ.ศ. 2551 เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นบล็อกแตกเหมือนกันนะครับ เขาก็รับซื้อไม่แพงนะครับ สวยๆก็เหรียญละ50 บาทถึง100 บาท ก็มาชม1 บาทนะครับ ช่องเดียวกันที่ประกาศรับซื้อ ของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่าพระเศียรเล็กเหรียญนี้ นะครับก็จะเป็น ตัวหนังสือแตก ตัวเลขแตก ตัวหนังสือแตกก็จะเป็นตัวหนังสือที่ใหญ่ แบน มองแทบจะไม่รู้ ว่าเป็นตัวอะไร นะครับ ตัวเลขก็ แบนแตก มองไม่ออกว่าจะเป็นตัวเลข ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือสระอาจะมีเนื้อเกิน ช่อฟ้าจะ ไม่แหลม นะครับ นี่คือเหรียญรุ่นเก่า3 เหรียญแล้วนะครับ3 เหรียญ2 พ.ศ. พอเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2549 ตัวหนังสือแตก ตัวเลขแตก เหรียญนี้จะเป็นรุ่นใหม่ นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ปีพ.ศ. 2552 ช่องที่ประกาศรับซื้อก็เป็นช่องเดียวกันนี่แหละ นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อเรียก ชายเสื้อแหว่ง นะครับ เหรียญนี้ก็อยู่ในราคา50 บาทถึง100 บาท เช่นกัน ถ้าสภาพสวยๆ ผ่านการใช้ก็50 บาท ผ่านการใช้ก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่น่าดูนะครับก็ น่าดู สวยงาม ถึงจะได้50 บาท ถ้า UNC เลยก็100 บาท นะครับ ก็มีช่องเดียวประกาศรับซื้อลักษณะเหรียญทั้ง4เหรียญนี้ ส่วนช่องก็เอ่ยชื่อเขาไม่ได้นะครับเอ่ยชื่อช่องไม่ได้ มันผิดกฎ นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้หรือว่ามีเหรียญลักษณะแบบนี้ สี่เหรียญนี้ ก็เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดู ทาง YouTube นะครับ ก็จะ พบเจอ เหรียญ ลักษณะที่เห็นในคลิปนี้ช่องนี้ เขารับซื้อแน่นอน วิธีการซื้อขาย ก็จะเป็นวิธีแบบว่าส่งรูปไปประเมินราคา นะครับ ก็เห็นอยู่นะครับเนี่ยเห็นอยู่ ส่งรูปไปประเมินราคาตกลงราคากัน เสร็จแล้วถ้า คนขายตกลงว่าขาย ตกลงราคา ก็สามารถส่งรูปไปส่งเหรียญ นะครับ 2-3 เหรียญ 4-5 เหรียญนี่ไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ก็มีเยอะๆนะครับส่วนเหรียญนี้ ช่องสมาคมชาแนลก็เคยขายไป นะครับให้กับช่องที่พูดถึงนี่แหละ นะครับ ขายไป10 เหรียญ ตัวหนังสือแตก ตัวเลขแตก นะครับ ส่วนเหรียญนี้ชายเสื้อแหว่ง ก็ขายไป10 เหรียญ2 แบบ 20 เหรียญช่วงนั้นขายไปแต่ เหรียญนี้ยังไม่เคยขายก็มาพบเจอ รุ่นหลัง นะครับมาพบเจอทีหลัง นะครับ ก็คงจะไม่มีโอกาสได้ขายนะครับรุ่นนี้ หายากจริงๆลักษณะแบบนี้ ก็นำมา แนะนำมาให้ FC คนชอบเหรียญได้รับชม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ